โอ้ย อากาศร้อนแบบนี้ก็คิดถึงแต่ต้นไม้เด้อ โธ่โธ่โธ่ โลกมันร้อน ร้อนโหดอย่างนี้ก็เพราะโลกมันขาดต้นไม้ ต้นไม้หมดไปหมดไป เมื่อวานเมื่อวานก็ชักชวน คณะศรัทธาญาติโยมคณะศิษยานุศิษย์ ได้ร่วมกันหาก้าไม้มา เพื่อจะปลูกจากถนนถนนพระธรรมวิสุทธิมงคลคือถนนหลวงตาถนนจากหน้าโกลบอลเฮาส์เข้ามาสู่วัดป่าบ้านตาดเราเนี่ยเป็นถนนสี่เลนเกาะกลางถนนก็บักใหญ่ เพราะนั้นเกาะกลางถนนเราก็จะปลูกต้นไม้ เต็มแล้วก็สองข้างทางก็ปลูกต้นไม้ ให้มันร่มรื่นเป็นถนนที่ร่มรื่นเต็มไปด้วยต้นไม้ ให้ความร่มเย็น แล้วก็ไม่เพียงแค่ปลูกถนนเนี่ยในวัดก็จะปลูกได้เนี่ย ในวัดแต่เดี๋ยวหลวงพ่อจะพาปลูกเองแหละ จะปลูกปลูกหลายบ่อนแหละ ต้นไม้ปลูกในวัดนี่ก็ทางโรงครัวใหม่อันนั้นก็ เดี๋ยวทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ โดยท่านรองคณบดี วิศวกรรม ด็อกเตอร์บอล ก็จะพาลูกศิษย์พา คณาจารย์ทั้งหลายมาปลูก มาปลูกรู้สึกว่าจะเดือน เดือนหน้าหรือเดือนต่อไปเดือนไหนหลวงพ่อก็ไม่จำแล้ว ฮะ ฮะ ยี่สิบหกพฤษภาเออ ทางทางคณะ ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ จะพาคณะมาปลูก ป่าปลูกต้นไม้ในวัด ในวันที่ยี่สิบหกพฤษภาคม แต่ทางไอ้ถนนริมถนนหน้าโกลบอลเฮาส์ เข้ามาเข้ามาเนี่ย สองข้างทางถนนก็เกาะกลางถนน ก็ทยอยปลูกไปเรื่อยๆตั้งแต่เดือนพฤษภาคม แต่ก็จะปลูกให้เสร็จก่อนวิสาขะคือวันที่ยี่สิบสอง พฤษภาคม ส่วนในวัดเรา หลวงพ่อก็จะพาปลูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะตามกำลัง ใครมีแต่แต่ปลูกต้นไม้หลวงพ่ออยากให้เป็นไม้ยืนต้นไม้เนื้อแข็งในวัดเนี่ย ให้เป็นต้นตะเคียนก็ก็ดีต้นต้นยางนาก็ดีอะไรพวกนี้ แต่ต้นยางนาหลวงพ่อก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ชอบที่ชอบกับต้นต้นตะเคียนนี่แหละ ต้นตะเคียนทองเนี่ยชอบ ถ้าร่มถ้าปลูกเอาร่มเงามัน หลวงพ่อก็ชอบไอ้ต้นพิกุลนี่ เพราะเห็นว่ามันเป็นเป็นต้นไม้ที่ให้ร่มเงาใบมันหนา เข้าไปใต้ต้นเนี่ยโอ้เย็นสบายร่มรื่น ได้ พึ่งพาอาศัยความเย็น จากต้นไม้ที่มันคายออกมา เพราะฉะนั้นถ้าหาก คนไทยเราทุกคนเนี่ย ประเทศไทยเรามีมีกี่ มีกี่ล้านคนเจ็ดสิบล้านคน เพียงแค่ปลูกคนละหนึ่งต้นนะปีละ หนึ่งต้นเท่านั้นน่ะปีหนึ่งได้เจ็ดล้านต้น เจ็ดสิบล้านต้นเออมันก็ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย นี่มันมีแต่คนทำลายไม่มีคนปลูก เพราะฉะนั้นหลวงพ่อว่าไม่จำเป็นหรอกว่าที่บ้านเจ้าของจะต้องมีที่ดินยังจะปลูกต้นไม้ได้ เอ้ยอยู่ในเมืองนี่แหละเป็นเป็นปูนซีเมนต์หมด ทั้งบ้านไม่มีไม่มีช่องว่างของที่ดินเลยเราก็ยังสามารถปลูกเราไม่ได้ไม่ต้องไปคิดว่าปลูกเพื่อตัวเราเอง แต่เราปลูกเพื่อส่วนรวมปลูกเพื่อประเทศชาติของเรา เป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินเกิดของเราคือประเทศของเราเนี่ย ตามที่ดินสาธารณะที่ป่าที่ตรงไหนมันมีที่ว่างแล้วก็ไปปลูกลงไปปลูกลงไป จะเป็นกล้าไม้ก็ตามจะเป็นเม็ดไม้เม็ด ไม้ก็ตามเนี่ยเมล็ดมันก็ตาม เอาไปจิ้มใส่จิ้มใส่ เดี๋ยวมันก็เกิด ไปดูไปดูที่บนภูพานเนี่ย วัดถ้ำสีแก้ว ถ้ำสีแก้วเดี๋ยวมันตั้งสามพันไร่ แต่ก่อนนี้มันป่าไม้มันจางไปโกนลงไปยังโอ้ยแสงแดดแทงอยู่ทั้งวัด มันถูกเขา ก่อนที่จะมาสร้างวัดมันผูกถูกไอ้เขาไปตัดโค่นต้นไม้ไปเรื่อยต้นไม้ไปแปรรูปไม้น่ะ จนมันมันมันโกนไปหมดแล้วอ่ะ หลวงพ่อนรงค์เนี่ยนะหลวงพ่อนรงค์ท่านไปอยู่เนี่ยทั้งทั้งที่ท่านไปไปอยู่ก็ไม่มีไม่มีหมู่เพื่อนเท่าไหร่ท่านอยู่กันสองสามองค์มั้ง พอท่านฉันข้าวเสร็จแล้วท่านก็ได้เนี่ย เก็บไอ้เม็ดมะค่าเอ้ยเป็ดเม็ดไอ้อะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยใส่ถุง ใส่ถุงแล้วก็ถือ หนังสติ๊กยางหนังสติ๊กยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อย เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ไปดูดิหนาตึ๊บเลยเนี่ย หมูป่ายังมุดไม่ได้เลยเนี่ยคนเราเดินเข้าไปมุดป่าไม่ได้เลยมันหนาตึ๊บเลยเนี่ย ต้นมะค่าเอ่ยต้นอะไรต่ออะไรสารพัดอย่าง ต้นประดู่ต้น หมากแต้ต้นอะไรต่ออะไรว่ามีเม็ดแต่เก็บเม็ดมันได้ก็ยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อยเนี่ยนะ เห็นไหมมันก็เกิดมันก็เกิด ยิงไปสักร้อยร้อยเมตรมันเกิดสักแต่เกิดสักห้าเมตรสิบเมตรเนี่ยมันก็โว้ยมันก็เหลือเฟือแล้ว ไอ้นี่เราปลูกแล้วก็มีคนดูแลรักษาด้วย เนี่ยจะปลูกหลังจากไอ้ไอ้ถนนริมถนน ทั้งสองข้างทางแล้วทั้งเกาะกลางถนน เราก็ไม่ได้ปลูกทิ้งก็มีทางอบต.ทางชาวบ้านบ้านจันทร์ทางอะไรแถวนั้นน่ะ เขาจะเขาก็จะดูแลช่วยก็ดูแลรดน้ำ อะไรต่ออะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อมั่นใจว่า ปลูกไปร้อยต้นเนี่ยขี้ร้ายขี้ร้ายก็ต้องต้องเกิดแหละต้องต้องอยู่แหละต้องรอดแหละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แน่นอนเนี่ยมีมีคนดูแลรักษาอย่างนี้แล้วก็มีคนเอาปุ๋ยไปใส่อะไรต่ออะไร วันแรกที่ปลูกอ่ะ จากจากปากทางเข้ามาถึง ถึงไอ้ซุ้มประตูเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยเป็นผู้เป็นผู้ไปเปิดการปลูกแล้วก็เป็นผู้ไปปลูกด้วยร่วมปลูกด้วย ผ่านไปผ่านมาก็รู้มองดูก็รู้สึกว่าเออได้รับการดูแลรักษาดี ตอนนี้จากนี้ไปก็จะปลูกจากหลัง หลังซุ้มประตูมาแหละเข้ามาเรื่อยเรื่อยๆมาถึงวงเวียนเนี่ย ที่มีที่ดินให้ปลูกนั่นนะแล้วเราจะปลูกไปเรื่อยๆดังที่ประกาศไว้เมื่อวานนี้กล้าไม้ที่เราต้องการก็สี่แต่ที่เขาไปวัดแล้วไปทำหมายไว้แล้วก็ สี่พัน กว่าต้น เพราะฉะนั้นก็อาศัยคณะสัตยาญาติโยมศิษยานุศิษย์นั่นแหละร่วมก็ไป หากล้าไม้มา มาร่วมกันปลูกหรือมามาบริจาคให้ให้การปลูกนี้สำเร็จต่อไป เราจะได้สร้างผลงานไว้ฝาก ฝากต้นไม้ไว้บนผืนแผ่นดิน ของเราโดยเฉพาะ ฝากไว้บนเส้นทางเข้ามาวัดป่าบ้านตาดถนนพระธรรมวิสุทธิมงคลถนนหลวงตามหาบัวเนี่ย นี่นะว่า จะเป็นการ สั่งสมบุญที่แท้จริงคือการการสั่งสมบุญนี้มันจะให้ร่มเงาให้ความร่มรื่นให้ความร่มเย็น แก่ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาได้อยู่ได้ได้อาศัยร่มเงา หรือขับรถผ่านมาก็เห็นต้นไม้ก็เขียวชอุ่มมันก็มีความเย็นตาเย็นใจแล้ว นี่แหละเพราะเพราะฉะนั้นจากนี้ไป จนถึงไอ้วันวิสาขบูชาคือวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคม ท่านใดที่มีก้าไม้ตามที่ประกาศไปเมื่อวานนี้หลวงพ่อก็จำไม่ชักจำไม่ได้แล้วนะ มีต้นจำปีมีต้นจำปามีต้นพิกุลมีต้นอะไรต่ออะไร จำนวนทั้งหมดก็ สี่พัน สี่พัน กว่าต้นไป เออก็นับว่าก็เป็นจำนวนเยอะทีเดียว เพราะฉะนั้นท่านใดมีที่พอมีกล้าไม้หรือไปแสวงหากล้าไม้มาได้ จะมาร่วมบริจาคหรือจะมาร่วมปลูกเราก็จะทยอยปลูกไปตั้งแต่ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนั่นแหละอีกสองสามวันมันก็ มันก็เดือนพฤษภาคมแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ทางเจ้าหน้าที่หรือคณะกรรมการก็ได้ก็กำลังเตรียมดินเตรียมปุ๋ยเตรียมอะไรต่ออะไร ไว้แล้วที่จะให้ให้การปลูกนี้มันเจริญงอกงามไม่ใช่ปลูกทิ้งหรือไม่ใช่ปลูกให้เทวดาเลี้ยง แต่ปลูกด้วยการดูแลรักษาด้วยตัวของเราเอง เพราะฉะนั้น อันนี้แหละถ้าทุกคนให้ความใส่ใจให้ความสนใจ ในเรื่องการปลูกต้นไม้ในเรื่องการเพิ่มต้นไม้ขึ้นมาบนผืนแผ่นดินไทยนี้ หลวงพ่อเชื่อเถอะว่า ต่อไปโลกเราเนี่ยบ้านบ้านเราเนี่ยเมืองเราเนี่ยจะไม่ร้อนอย่างนี้หรอก มันจะค่อยๆชุ่มเย็นขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆไป นี่มองไปที่ไหนล่ะโอ้ยบนภูเขาก็ยังหัวโล้น ในป่าต้นไม้ก็หายหมด ปานปานทุ่งนาเดี๋ยวไป ยังกับทุ่งนาอยู่กลางภูเขาอยู่กลางป่านู่นน่ะ โล้นไปหมดเลยแล้วจะไม่ให้ร้อนได้ยังไง มันเปลวแดดระยิบระยับไปอยู่ในอยู่บนภูเขาอยู่ในหุบเขาที่ไหนก็มีมองไปเลี้ยวเห็นแต่เปลวแดดยิบยับยิบยับยิบยับอยู่ มันจะไม่ร้อนยังไง เนี่ยมี มีไอ้ทางนักวิทยาศาสตร์เขาคาดการณ์ว่าถ้ายังยังมีการทำลายป่าอยู่อย่างนี้แล้วก็มีไม่มีการสนใจที่จะแก้ปัญหาอันนี้ ว่าอีกไม่นานเนี่ยมันจะโลกเราเนี่ยมันจะร้อนเกินระดับของ ของคนเราจะอยู่ได้เนี่ย ร้อนเกินระดับที่คนเราจะอยู่ได้ มาพิจารณาดูแล้วทำไมแล้วจะแล้วจะเป็นยังไงล่ะ เกินกำลังที่คนเราจะอยู่ได้มันก็คงจะค่อยๆสูญพันธุ์ไปเรื่อยนั่นแหละเหมือนกับไดโนเสาร์มันสูญพันธุ์ไปก็เพราะโลกมันเปลี่ยนแปลงไป อย่างรวดเร็วจนมันปรับตัวไม่ปรับตัวไม่ได้ปรับตัวไม่ทันมันก็สูญพันธุ์ไป ต่อไปถ้าถ้ามนุษย์เรายังทำลายป่าอยู่อย่างนี้ทำลายธรรมชาติอยู่อย่างนี้ ต่อไปก็ไม่แน่นะมนุษย์อาจจะสูญไปจากโลกนี้ก็ได้เด้ออย่างนี้ ไปเกิดอยู่บนโลกโลกอังคารหรือยังไง จะไปเกิดอยู่บนโลกอังคารหรือไปเกิดอยู่บนโลกดาวเสาร์อะไรต่ออะไรไปแบบนู้นเนี่ยบอก เออ เอาเนี่ยพากันช่วยกันดูแลรักษา ด้วยการร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือคนละต้นสองต้นสิบต้นยี่สิบต้นอะไรก็ว่าไปตามกำลังนั่นแหละ ถ้าพื้นที่ พื้นที่ที่หลวงพ่อชักชวนเนี่ยคือพื้นที่จากถนนหน้าโกบอนเฮาเข้ามาเนี่ยมันเต็มพื้นที่แล้ว ในวัดป่าบ้านตาดเราเต็มเต็มพื้นที่แล้ว ในที่ดินของวัดป่าบ้านตาดมันเต็มพื้นที่แล้ว ก็เชื่อแต่ว่ามันยังที่ยังอีกเยอะแยะที่บนผืนแผ่นดินไทยเนี่ย ไปไหนข้างถนนที่ไหนชายป่าที่ไหนไม่มีที่ว่างลงไป ลงไปปลูกสักต้นสองต้นต้นสองต้นปลูกไปเรื่อยเรื่อยๆมันมันมีที่ปลูกทั้งนั้นแหละมันไม่อดไม่อยากหรอก อันนี้ก็ฝากไว้ให้คณะศิษยานุศิษย์ พวกเรา ชาวไทยทุกท่านทุกคนให้ร่วมไม้ร่วมมือกันในการปลูกป่าปลูกต้นไม้ เพื่อความร่มเย็น ให้เกิดขึ้นต่อ ผืนแผ่นดินเกิดของพวกเรา เพื่อคลายความร้อนดังเช่น ความร้อนทุกวันนี้เนี่ยให้มันเบาบางคลายออกไปกลับมาสู่ความชุ่มชื้นความชุ่มเย็นเหมือนแต่เก่าก่อนนี่นะ ก็ต้องอาศัยพวกเราอย่าไปอาศัยแต่กระทรวงเกษตรอย่าไปอาศัยแต่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาน่ะนะ แต่จะมีแต่อาศัยเจ้าหน้าที่บ้านเมืองแต่ประชาชนไม่เอาด้วยแต่มันไปไม่รอดหรอก มันที่จะไปรอดได้อย่างแท้จริงมันประชาชนคนไทยเราต้องต้องเอาต้องเอากัน ต้องเดินต้องเดินกันไป อาจจะมีทางรัฐบาลทางกระทรวงเขาให้นโยบายมาหรือให้เขานำหน้าสักหน่อยนึง แต่การเดินเนี่ยที่จะให้ได้ผลอย่างแท้จริงเนี่ยประชาชนคนไทยเราเนี่ยต้องร่วมไม้ร่วมมือกัน ไอ้ที่ประชาชนคนไทยไม่ร่วมไม้ร่วมมือหลวงพ่อไม่เห็นว่ามันจะสำเร็จสักอันหนึ่ง ก่อนนี้เห็นไหมล่ะโครงการอีสานเขียวอ่ะ ตั้งแต่สมัย สมัย สี่สิบปีก่อนนู้นมั้งโครงการอีสานเขียวอ่ะ เหลือมั่งหรือเปล่าล่ะหายหมดเลยบดเงินไปตั้งเท่าไหร่ ก็ประชาชนไม่ร่วมมือไม่เอาด้วยอ่ะ ผลที่สุดอีสานเขียวกับอีสานแป๊กไปเลยนะหายสาบสูญไปเลยเสียเงินเปล่าๆถ้าประชาชนเอาเนี่ยนะโอ้อยู่ที่ไหนที่ไหนมันก็เห็นต้นไม้ ผุโผล่ขึ้นมาเนี่ย อันนี้หลวงพ่อขอชักชวนคณะศิษยานุศิษย์ด้วยกันทุกท่านทุกคนได้ร่วมไม้ร่วมมือกันเพื่อเป็นการแทนตอบแทนคุณแผ่นดินเกิดของพวกเราแล้วบูแล้วก็บูชา บูชาคุณขององค์หลวงตาด้วยบูชาบูชาคุณของพระพระพุทธศาสนาด้วยเพราะพุทธศาสนาเราเนี่ยอยู่ได้เพราะป่าป่าอยู่ได้เพราะพุทธศาสนาต้องอยู่คู่เคียงกันตลอด พระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงยกย่องป่าเพราะฉะนั้นพวกเราพากันสร้างป่าพากันปลูกต้นไม้ ก็เป็นการบูชาคุณพระพุทธเจ้าบูชาคุณพระศาสนาบูชาคุณแผ่นดินแล้วก็บูชาคุณองค์หลวงตาอย่างแท้จริงแล้วพวกเราก็จะกลับได้ความความร่มรื่นในความเป็นอยู่ของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนอย่างแน่แท้ก็จะเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุขความเจริญในชีวิตของพวกเราด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ เอาพาตั้งใจรับพรพาตั้งใจรับพรจะอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวันชันตุสัมภโร วินัสตุมันเตมภวัตวันตารายโย สุขี กายโยโก ภาวะอภิวันธนาเส ริสานิจัง ทานปัจจายโน จายตาร ธรรมา ทานติอายุวานโน สุขัง ภารังรัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตยสานโดยคาโลคพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวาน อานิกาอันตรายาปิ วินาสันตุอาเสสโต จายาเสทิทนังลาพังโสทิภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวานโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตวาสาจะอายุจาชีวเสถีภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สามภาบุทธานุภาเวทนายสนาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สามบะธรรมานุภาเวทนายสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สามบะสังฆานุภาเวทนาย สทาโสติ ภาวันตุเต อาจัดอาหารทานกันเนอะดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเนอะ อาทานอาหารซะก่อนทานอาหารซะก่อน ช่วยเหลือแบ่งปันกันไปดูแลกันเนอะ